วันนี้เราจะมาทำส้มตำ ขอตัวไปเก็บผักเก็บพริกเก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นส่วนผสมของส้มตำก่อนนะ วันนี้ไม่เล่นขอคนจริงจัง เพราะว่าเราจะทำจริงๆ ตำส้มตำจริงๆ ครกจริงๆ แต่ว่าเป็นครกจริงที่ใบจิ๋วมาก น้องชื่อว่าอีจิ๋วครกเล็ก ใครอยากเห็นเราทำเมนูอะไรจากครกใบจิ๋วใบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลย ขอบอกพิกัดเอ่อครกใบนี้หน่อยนะ ครกใบนี้เราได้มาที่ตลาดน้ำอัมพวา ร้านแรกเลยแบบเป็นทางเข้าใช่ไหม มันจะเป็นลานจอดรถใช่ปะ พอลานจอดรถแล้วเราก็ต้องเดินเข้าทางปากทาง ไอ้ปากทางเนี่ยมันจะมีร้านขายขนมร้านหนึ่งที่เป็นแบบว่าเหมือนขายขนมผิงใส่เข่งแล้วก็ เอ่ออลัวอยู่ในครก เราก็เลยซื้อมาตอนนั้น ยี่สิบบาทมั้ง ขนมก็อร่อยด้วยนะ ใครอยากได้ก็ไปตลาดน้ำอัมพวาแล้วก็ไปซื้อมาเล่นได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะลองหาเอ่อ หา หาแบบอุปกรณ์แบบนี้มาเล่นอีก เอาแบบจิ๋วๆน่ารักน่ารักแล้วเดี๋ยวจะมาทำจริงๆให้ดู ตั้งร้านส้มตำเรียบร้อยแล้ว จัดร้านอะไรเสร็จสรรพ เราก็จะมาตำส้มตำเลยนะ เริ่มจากเอ่อปอกมะละกอ ปอกมะละกอแล้วก็หั่นหั่นมะละกอไปอันเนี้ยก็คือจิ๋วมากทุกสิ่งทุกอย่างในร้านวันนี้ก็คือจิ๋วกระจิ๋วหลิว ปอกปอกสับสับไปโลด เออคือครกใบเนี้ยมันเป็นครกที่เล็กมากใช่ปะ ทัพพีของเราเราก็จะใช้ช้อนที่แบบสำหรับตักเค้กมาเป็นทัพพีเวลาโคเลโคเลมันจะได้น่ารักน่ารัก อีกเรื่องหนึ่งที่จะบอกก็คือฉันลงคลิปช้านะทุกคนใน YouTube ตอนเนี้ยก็คือไม่มีเวลาตัดคลิปเลย ไม่ค่อยว่าง แต่ว่าเราจะทยอยทยอยวะแต่ว่าเราจะทยอยลงคลิปยาวๆใน YouTube ให้ไม่ว่า TikTok จะลงคลิปอะไร YouTube ก็จะลงคลิปแบบรูปแบบเต็มอันนั้นนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ดู ได้ดูแน่ แต่ว่ารบกวนช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Subscribe กับติดตามก็คืออันเดียวกัน กดกดไปเถอะ กดคอมเมนต์มาด้วยนะ อยากตอบมาก ตอบใน TikTok ไม่ค่อยทัน เพราะว่าเมนต์มันเยอะใช่ป่ะ เหมือนเราจะไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ว่าถ้าใน YouTube อะเราตอบได้เกือบทุกเมนต์แน่นอน สับมะละกอต่อ ใครที่เล่นมีดก็ระวังมือนะ ไอ้มีดอันเนี้ยของเราอ่ะมันไม่คมเลย มันก็เลยแบบ มันก็เลยไม่เข้า มันก็เลยไม่เข้ามือฉัน แล้วมันก็ไม่เข้า ไม่เข้าเนื้อของคุณมะละกอลูกเล็กลูกจิ๋วนี้ด้วย เส้นมะละกอคือใหญ่มากอะ คือซอยยังไงวะให้มันใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันก็ด้วนด้วนตันตันนะ เหมือนแบบเอามาแล่เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็เอามาซอยซอยซอยอะ ยังง่ายซะกว่าเอามาสับอีก การพากย์เสียงของเราในครั้งนี้ ก็คืออู้อี้ เพราะว่าฉันเตรียมนอนแล้ว แต่ว่าฉัน ต้องพากให้เสร็จไม่งั้นพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปทำงานต่อแล้วฉันไม่รู้ว่ารถจะติดฉันจะกลับมาได้พากเสียงให้พวกเธอฟังไหมฉันจะยอมอดหลับอดนอนเพื่อที่จะมาทำคลิปให้พวกเธอดูเลยนะอ่ะจะถึงตอนตำและตั้งใจตั้งอกตั้งใจหน่อยใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่พริกขี้หนูลงไปด้วยหนึ่งเม็ดอืมเราไม่กินเผ็ดใส่เม็ดเดียวก็พอเพราะว่ามันก็คือคำเดียวหนึ่งครกต่อหนึ่งคำนะจ๊ะเด็กๆตำไปเลยตำไปป๊อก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  พอตำพริกกับกระเทียมแบบให้มันเข้ากันแล้วอะไรอย่างนี้เราก็จะใส่ตัวมะนาวลงไปคือมะนาวอันเนี้ย มันเป็นมะนาวที่เราขโมยเขามาอีกทีหนึ่งแต่ว่าจะเรียกว่าขโมยก็ไม่ถูกเพราะว่าข้างบ้านบอกว่าถ้าอยากได้ก็หยิบหยิบไปเลยรอบนี้ก็เลยหยิบแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเดินไปแล้วก็หยิบมาเลยใส่มะนาวแล้วก็อย่าลืมใส่น้ำปลานะใส่น้ำปลาไปสักสามหยดไม่ต้องใส่เยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องใส่ปลาร้าอีกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวมันจะเค็มจนเกินไปแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยใส่น้ำตาลไปนิดนึงใครมีน้ำตาลทรายก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่าเราว่าน้ำตาลปี๊บมันจะอร่อยกว่า แล้วก็โคเลโคเลเบาๆแบบโคเลอ่ะมันเป็นศัพท์น่ารักมากเลยเนาะมันมันน่ารักอ่ะโคเลโคเล อ่ะใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยถั่วฝักยาวอันนี้เป็นถั่วของบ้านเราเองนะไม่ได้ไปขโมยข้างบ้านแต่ว่ามันก็ขึ้นไปตรงรั้วระหว่างบ้านเรากับข้างบ้านแล้วเราก็ยื่นมือไปเก็บมันก็เป็นพื้นที่ของตรงข้างบ้านแต่มันเป็นต้นมันอยู่ที่บ้านเราปรุงรสตามใจชอบเสร็จสรรพแล้วเราก็จะมาใส่เส้นลงไปเราจะมีแครอทด้วยแครอทก็คือชิ้นใหญ่มากแกงงมากฉันซอยยังไงให้แครอทมันขนาดเท่ากับสากวะโอ้แครอทดุ้นใหญ่มากงงมากอะตำจ้าตำจ้วงจ้วงตำตำไปจริงๆตอนถ่ายอะคือคลิปแม่งโคตรยาวอะยาวมากๆอะแต่ว่ามือบังไปแล้วเกือบครึ่งคลิปอะก็แบบคือมันเล็กไงมันเล็กมันจิ๋วเนาะก็เลยมือบังหมดเลยกล้องเกิ้งมองอะไม่เห็นอะไรทั้งนั้นมองเห็นแต่มือฉันอ่าลืมใส่ปลาร้าไง ใส่ไปใส่ไปสักหนึ่งช้อนแล้วก็โคเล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 อีกแล้วโคเลโคเลมันน่ารักอะมันแบบ มันเป็นภาษาอะไรวะมันทำไมมันน่ารักงี้วะมันดูปุ๊กปิ๊กจังฉันจะตั้งชื่อหมาว่าโคเลนะถ้ามีตัวต่อไปฉันจะตั้งชื่อหมาว่าน้องโคเล
หมอจ๋า ป้าหมอมาหาปลาร้า หมอจ๋าลงมาหาปลาร้าแล้วเหรอจ๋าหมอจ๋าลูกอย่าเพิ่งมาจ้าลูกจ๋า
ระหว่างที่ตำส้มตำอยู่นั้นกลิ่นปลาร้าก็แบบหอมฉุยไงเราใช้ปลาร้าของพิมรี่พายนะคุณลูกค้าก็เลยบุกร้านหม้อแกง
หมอ ลูกค้าคือบุกร้านมากเลยนะ หมอแกงหยุด หมอแกง
หม้อแกงได้กลิ่นปลาร้าว้ายหม้อแกงเลียไอ้นั้นน่ะเลียน้ำตาลปี๊บของฉันน่ะอันนี้คือถ้วยข้าวเกาหลีของฉันที่ฉันเอาครอบปลาร้าไว้ฉันซ่อนปลาร้าไว้ในนี้แล้วหม้อแกงก็ได้กินน่ะ
แกง มาแล้วมาแล้ว ซ่อนปลาร้าไว้ ห้ามกินปลาร้าลูกหมาห้ามกินปลาร้านะลูกนะ
หม้อแกงก็เลยมาดมมาขอแบบ มันชื่นใจเนาะกลิ่นปลาร้าเนี่ยขอตัวไปเอาหม้อแกงออกจากคลิปแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวมาตำกันต่ออ่ะกลับมาตำก็ไม่มีอะไรแล้วขั้นตอนนี้ก็คือตำครกก็จะพังอยู่เนาะครกก็แบบกิ้งกิ้งกรองกรองแกงแกงอะไรก็ไม่รู้คือมัน มันยากมากเลยอ่ะ มันต้องใช้อะไรอ่ะ ช่วยประคองตูดครก เพราะว่าครกมันจะล้ม แต่ด้วยความที่อยากเซียนไง คือเซียนอ่ะมันไม่ต้องจับครกใช่ปะ มันแค่แบบว่ามือข้างหนึ่งทัพพี มืออีกข้างหนึ่งสาก แล้วก็ตำแล้วก็ควัก ตำแล้วก็ควักอย่างนี้ แต่ว่ามัน มันได้แค่นี้แหละ มันเต็มที่แล้วเนาะ มันได้แค่นี้จริงๆ ตักเสิร์ฟจ้า จานของเราก็คือฝาไอติม ฝาไอติมอ่ะ มันพอดีกับครกเลยอ่ะ น่ารักมากเลย เหมือนตำถาดเลย โอเค เปลือกมะนาวใหญ่กว่ามะละกอทั้งจาน หนึ่งครกต่อหนึ่งจาน หนึ่งครกต่อหนึ่งคำจริงๆ ตักขึ้นมาก็คือได้แค่ช้อนเดียวเท่านั้น อ่ะ เทน้ำลงไป เพราะว่าน้ำมันเนี่ยอร่อย มันทำให้แบบ ปลาร้าทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจเนาะ รู้สึกว่าจานยังไม่ค่อยสวยก็เลยอ่ะ หักถั่วลงไปหน่อย หักถั่วฝักยาวใส่ลงไป ขนาดเอาแบบพอดีพอดีกับจาน เพราะว่าถ้ายาวเกินไปมันจะไหลออกจากจานเนาะ ขอแอบชิมหน่อยสักหนึ่งคำ อ่ะ อันนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟจริงๆ อันนี้ก็คือ final แล้วเนาะ งานสุดท้ายแล้ว ฉันก็จะจ้วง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 ไป แก ฉันจะบอกว่ามันอร่อยมากเลยเว้ย คือมันอร่อยจริงๆ ถั่วอร่อย ส้มตำอ่ะไม่ได้เรื่อง ถั่วคือดีจริง หวานกรอบ แต่ว่าทั้งต้นอ่ะมีอยู่แค่สองฝักเนาะ มีน้อยแต่ว่าอร่อยมากก็ให้อภัยนะคะ คุณถั่วฝักยาว
สภาพหัวแม่ค้าก็จะยุ่งๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะมาชิมส้มตำที่เราทำให้ดู อร่อย อร่อยมาก นี่ก็คือหมดจานแล้ว หมดจานแบบบอแบ ใครอยากให้ทำเมนูจากไอจิ๋วครกเล็กอีกขอกันมาได้เลย